จะซัดมันเลยนะพอมันปีนเสร็จอะ ตัวหนึ่งนะ เอามา หนึ่ง สองสามไม่เห็นนะ
ไม่เห็นมุมนี้ไม่เห็น อ๋อตัวปีนเหรอเอาดิมาหนึ่งสองสามเอา
รอ หนึ่งสองสาม ตาย เราจะบู๊จริงเหรอ
ได้นะเอาปะล่ะ
มาล่ะ
แต่เราจะโดน ดักหรือเปล่าเงียบๆแบบนี้
จากเราอยู่แล้ว
เงียบๆแบบนี้กลัวมันจะเซอร์ไพรส์ เข้าข้างๆไหมตั้งโล่ให้ เฮ้ย ในบ้าน
4 ชั่วโมงครับ ผมดู stream พี่ดูเลยพี่
เปิดให้ หันมาแล้ว
พี่ stream ถึงตี 2
ชิดบ้านแล้ว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ยิงไม่ทันว่ะ
มาตัวหนึ่ง
หลังบ้าน ตายหนึ่ง ตาย
ไปปะ
ตายตาย
ได้กัน ตาย
ตายตาย
มีปะมีปะ
ในบ้านหมดละ
หลังบ้านหลังบ้าน
เดี๋ยวหาแม็กแป๊บนึงแม็กหมด
เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้ หลังบ้านตาย
สวยมาก
หายเก็บเลยหายเก็บเลยตายเลย เออ
โอ้ความแม้กระทั่งมือที่โผล่ มือที่โผล่มันก็ยังจะเอา รถติดเข้าหนึ่งตัว
ไม่น่าสั่นมันไม่ออก
เราอาจจะเป็นไฟดักมาม่อง
จะเป็นไฟดักมัน
ตัวติดบ้านตายหนึ่ง มันก็จะปีนเข้า
ตายตัวหนึ่ง
สวยมาก
ตัวปีนมีตัวปีน กล้ามันไม่กล้า
ตัวปีนน่าจะเหลือหนึ่งตัวนะ เอ้ยไม่ใช่ตัวปีนสิตัวรั้วยาวหนึ่งตัว สองสอง เข้ามาแล้วม่องอยู่ตรงเนี่ยโล่โล่เนี่ย
หน้ามง
ตายตาย
ตายตัวนี้ตาย
สวยม่อง น่าจะหมดนะ
หมดจ้า
หมดเก็บของอะไรบ้าง
I got a what the fuck girl. Oh my god, oh what the fuck girl. นี่เรามันโคตรคู่หู what the fuck girl เลยนี่หว่าเนี่ย
<laughs> กูว่าจะมาเกิด
เก็บของเข้าไปกันดีฝ่าว่าไง
เอาดิโม่งเก็บของต้องออกแล้วจังหวะนี้
ต้องออกแล้วเนี่ยข้างบ้านเนี่ย
เราจะไม่อยู่โม่ง
เราจะไม่อยู่
ไปกันเถอะ
ไม่เหลือกระเป๋าอาริสไปให้มึงไอ้สัตว์
ถ้าอยู่นี่มัน comeback แน่นอน 100% เก็บเลยเก็บเลย กงเกาะย้ายเหลือเราต้องเกลี้ยง
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยเป็ด
ไปเถอะจะไปไหมโม่ง โอ้ มาอีกแล้วชิดอีกแล้ว อยู่รั้วกลาง
พ่อมึงเหรอ
เดี๋ยวไปดักตรงนู้นก่อน
ไปว่าดีไหม
ไปเถอะไป นี่ก็แน่นแล้วว่ะม่วงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่งเลยนั่งดิดเลย
ไปม่วง
ไปนะไปนะ
ไปเลยไปเลย
โก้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 
<laughs>
5 4
สาม
3 2 1
อู้จบ
action
<laughs> รอดรอด